ขับเครื่องบินขับรถจีบสาวทำไร่ล่าสัตว์ หรือแม้กระทั่งเป็นคนไร้บ้านไปเลยเนี่ย คือคุณอยากจะทำอะไรขอแค่บอกมา เกมแนว Simulation หรือว่าที่บ้านเราชอบเรียกว่าเกมจำลองเหตุการณ์จำลองสถานการณ์เนี่ย ก็พร้อมทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสกันแบบจริง ๆ จัง ๆ กันเลยนะครับ แต่ก่อนที่ปัจจุบันที่เราได้ลองได้เล่นกันอย่างสนุกเนี่ย ต้นกำเนิดของมันเป็นอย่างไร และมีความหลากหลายเหมือนในปัจจุบันนี้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้โซเซฟมาเล่าให้ฟังกันครับ กับเกมแนว Simulation ครับ ถ้าใช้บอกกันเลยว่าแบบว่าเกม Simulation เกมแรกเนี่ยคือเกมอะไร โอ้โห ก็คงจะบอกยากครับทุกคนครับ แต่ให้มองภาพรวมด้วยกัน ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ช่วงนั้นเนี่ยเกมตู้ arcade นะครับ ใช้ controller ที่เป็นพวงมาลัยเยอะมาก ๆ เลยหนึ่งเกมที่โดดเด่นเตะตาเข้ามาเลย นั่นก็คือเกมขับรถ Formula วัน ที่ใช้ชื่อว่า Speed Race ครับ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เกมนั้นเนี่ยโอ้โหขับพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาเหยียบคันเร่งมีแค่นี้ครับ ดูไม่จริงจังอะไรมาก เขาเลยไม่เป็นจำเพาะอยู่ในเกมของ Simulation ครับ ก็คือมีหน้าที่แค่ขับให้มันหลบหลีกรถ แล้วก็ไปให้ถึงเส้นชัยแค่นั้นเองครับ แต่บิดาหรือว่าคุณพ่องของเกมแนว Simulation นะครับ ต้องยกให้เกมนี้เลย Utopia ครับ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แหม มีใครจำได้ไหมเกมนี้เคยเล่าไปแล้วในประวัติของเกมแนว อาร์ ที เอส นะครับ จากเครื่องเล่นเกม Intellivision ครับ หน้าตา controller เนี่ยอาจจะดูไม่หวือหวามาก แต่ว่าตัวเนื้อหาแล้วก็ gameplay เนี่ย โอ้โห คือสิ่งที่ทำให้ต้องนิยามเลยว่าเป็นเกม Simulation เกมแรกของโลกครับ ที่เกมนี้เป็นแนว Simulation นะฮะ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยจะได้จำลองเป็นเจ้าของเกาะอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็มีการบริหารทรัพยากรต่างๆ สร้างสิ่งปลูกสร้าง หรือแม้กระทั่งก่อกวนฝ่ายตรงข้ามด้วย ไม่ว่าจะเป็นการส่ง spy เข้าไป หรือว่าจะเป็นการเปิดรบเปิดสงครามด้วยเรือรบกันไปเลยนะครับ โดยทุกการกระทำในเกมเนี่ยจะวัดผลแพ้ชนะกันด้วยคะแนนท้ายเกมนะครับ และที่น่าสนใจเลยก็คือเกมนี้เล่นได้ สอง คนครับ ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับ กับ Microsoft Flight Simulator บน ไอ บี เอ็ม พี ซี เกมจำลองการขับเครื่องบินที่เพิ่มความจริงจัง แล้วก็ทำให้เกมแนวนี้ชัดขึ้นอีกหนึ่ง step ครับ โดยมีการจำลองภาพห้องคนขับเครื่องบินครับ สนามบินแล้วก็วิวบนน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นชิคาโก ลอสแอนเจลิส นิวยอร์ก แล้วก็ซีแอตเทิลนะครับ มีเรื่องราวของแรงลม แรงกระแทก องศาเครื่องบินเป็นอุปสรรคในการเล่น ซึ่งในยุคนั้นนี่ถือว่าเป็นเกมที่ยากแล้วก็สมจริงมากระดับหนึ่งเลยครับ ถัดมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ กับ SimCity จาก Maxis ครับจำชื่อค่ายนี้ดีๆนะ ค่ายนี้ก็พลิกโลกมาเลยนะ พลิกวงการเลยนะครับ ซึ่งลงในแพลตฟอร์มของ Amiga แล้วก็ Macintosh นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มหลังจากนั้นอีกถัดๆไปเรื่อยๆเลย ถ้าบอกว่า Flight Simulator คือเกมที่ยากแล้วก็สมจริงแล้ว SimCity อยู่ระหว่างกลางนั่นแหละครับ มีความสนุกเข้าถึงง่าย แล้วก็มีความสลับซับซ้อนในแบบของ Simulation ครับ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นนายกเทศมนตรีครับ ต้องดูแลทั้งสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในเมืองของเราเนี่ยพึงพอใจและดีไปกว่านั้นครับ มีผู้คนหน้าใหม่ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองของเราเนี่ย ซึ่งไอ้คำว่าดูแลเนี่ยก็คือดูแลจริงๆนะ เพราะว่าเราต้องสร้างแทบจะทุกอย่างในชีวิตจริงของมนุษย์หนึ่งที่ควรจะได้รับเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน สถานีตำรวจ สถานีดับเพลิง โรงพยาบาล ระบบขนส่งมวลชน โซนโรงงานหรือว่าโซนช้อปปิ้งต่างๆ เป็นต้นนะครับ ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะ ผู้เล่นจะต้องคำนึงถึงหลักความเป็นจริงด้วย เช่นหากเราเอาโรงงานผลิตไฟฟ้าเนี่ยไปตั้งใกล้อยู่กับเขตที่อยู่อาศัยเนี่ย มันก็จะเกิดมลภาวะทางเสียงรบกวนประชาชนใช่ไหม แถมตัวเกมยังมี part ของการบริหารจัดการที่ลงลึกถึงการควบคุมภาษี การตั้งนโยบายเพื่อให้ประชาชนในเมืองของเรามีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมครับ ทั้งหมดนี้ครับทำให้เกม SimCity ครับวางมาตรฐานสำหรับแนวเกมของ Simulation ครับในแง่ของรายละเอียดยิบย่อย ที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเออฉันได้จำลองอาชีพนั้นจริงๆ ได้อยู่เหตุการณ์นั้นจริงๆครับ การมาของ SimCity ครับได้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการเกมในการหันมาสนใจเกมแนว Simulation กันมากขึ้นกันเลยครับ ซึ่งก็มีหลากหลายเกมที่จริงจังตามไอดอลนั่นแหละ ให้ยกตัวอย่างเกมขวัญใจแฟนลูกหนังอย่าง Championship Manager จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่กลายเป็นซีรีส์ Football Manager ในภายหลังนะครับ ที่จะให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอล ได้ตั้งแต่การจัดตั้งตัวผู้เล่น การซื้อตัวผู้เล่น จนไปถึงการบริหารงบประมาณในสโมสรฟุตบอลครับ แต่ผมขอหยิบเกมที่ฉีกออกมาจนเป็นเอกลักษณ์เลย สอง เกมนะครับ นั่นก็คือ Theme Hospital นะครับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ชื่อของเกมอาจจะพาให้ทุกคนคิดว่าเออเป็นเกมดูหรือว่าบริหารจัดการโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆ คือไม่เลยครับ ความสนุกของเกมหลักๆ ก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรด้านพื้นที่ครับว่าโรคไหนของผู้ป่วยควรได้จัดการก่อนหลังนะครับ อีกอย่างตัวเกมก็มีอารมณ์ขันใช้ได้เลยนะ คนบ้าอะไรเป็นโรคทารกหัวโต <laughs> ถัดมากับ Roller Coaster Tycoon นะครับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เป็นอีกเกมนึงครับที่สัดส่วนความสนุกจากการเล่นเนี่ยมากกว่าความท้าทายในการบริหารจัดการเลยครับ แล้วก็คลายแม็กที่แบบสุดๆ แล้วก็คือการสร้างรถไฟเหาะที่เอาให้สุดเอาให้แหวกกันไปเลยนะครับ อย่างถ้าสมมติว่าสร้างรถไฟเหาะแล้วโอ้โหคนที่เล่นเนี่ยอ้วกต่อหน้าเราอ้อยจะรู้สึกฟินมากๆเลย ปกติมาตรฐานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็มักจะถูกโค่นด้วยผู้ท้าชิงหน้าใหม่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเกมแนว Simulation เนี่ยคือไม่เลยครับ ครองบัลลังก์อยู่เจ้าเดียวเลย นั่นก็คือ Maxis ครับ ถ้าจะให้ชาบูชาบูกันแบบเจาะจงเลยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับวิวไลท์ที่เราได้วูวูกันในเกมนะครับ ในปี สองพัน ครับกับเกมที่ชื่อว่า The Sim ครับ เกมจำลองการใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์ โดยเกมนี้ผู้เล่นจะได้สร้างชาวซิมเลือกเพศกำหนดวัยกัน ควบคุมได้ทุกอย่างเลย อยากจะพาคนนี้ไปกินข้าวช่วงเวลาที่หิวพาไปอาบน้ำหรือ พาไปคุยเข้าสังคมในช่วงเวลาที่เขาต้องการก็ได้ครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ต้องดูแลชาวซิมในระยะยาวใช่ไหมก็เหมือนกับคนเรานี่แหละครับก็ต้องมีการเพิ่มพูนทักษะเล่าเรียนหนังสือทำงานหาเงินเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเรามันดีขึ้นใช่ไหมครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มีโอ้โหความสนุกและความท้าทายรอให้ค้นหาอยู่อีกเพียบเลยนะครับบอกเลยว่าย้อนกลับไปเล่นวันนี้นะก็ยังสนุกอยู่ดีอะโดย The Sims ครับได้ขยายขอบเขตของเกมจำลองไว้หมดแล้วครับคือถ้าชีวิตเนี่ยมันจำลองได้คงไม่มีอะไรที่จำลองไม่ได้แล้วครับและนี่คือ สิบ เกมแนว Simulation ที่ไม่คิดว่ามันจะจำลองได้นะแต่มันจำลองได้จริงๆถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เกมแรกครับ House Flipper เกมนี้จะทำให้ผู้เล่นได้รับบทเป็นช่าง renovate บ้านครับทุบพังรื้อแล้วก็ประกอบบ้านขึ้นมาใหม่ให้สวยงามจนมีคนอยากซื้อครับเกมที่สองครับ Surgeon Simulator ครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเกมจำลองการเป็นหมอผ่าตัดที่ไม่เน้นจริงจังแต่เน้นฮาเป็นหลักครับฮาเข้าไว้คืออุปกรณ์การแพทย์เนี่ยมีใกล้เคียงกับชีวิตจริงทั้งหมดเลยนะครับแต่วิธีการตัดหรือนำอวัยวะออกเนี่ยโอ้โหอันนี้แล้วแต่ผู้เล่นจะสร้างสรรค์หรือมีอารมณ์ขันในหัวมากน้อยแค่ไหนเอาเลยครับเกมที่สามครับ พี ซี Building Simulator ครับเกมนี้จริงจังขึ้นมาหน่อยนะโดยจะให้ผู้เล่นเนี่ยได้ประกอบคอมพิวเตอร์ในฝันของผู้เล่นเองแต่ทั้งนี้ครับจะอิงหลักความเป็นจริงของการประกอบคอมครับเช่น power supply เนี่ยกำลังไฟเท่าไหร่จะใส่การ์ดจอรุ่นไหนได้บ้างหรือจะออกแบบเคสคอมเองก็ยังได้นะครับเรียกได้ว่าใครเป็นสาย mod สายเดินรางน้ำคอมในชีวิตจริงเนี่ยเจอเกมนี้เข้าไปโอ้โหรับรองฟินหลายๆเกมที่สี่ครับ Cockroach Simulator ครับอื้อหือไม่ต้องบอกนะครับว่าเราจะได้สวมบทบาทเป็นอะไรครับแมงสาบนี่แหละครับตลอดการเล่นเราจะได้เห็นหนวดอันเป็นเอกลักษณ์ของปีเตอร์ในมุมมองของ เอฟ พี เอส ครับพร้อมต้องคอยหลบหนีหรือแม้กระทั่งเปิดสงครามกับมนุษย์ก็ยังได้เลยเกมที่ห้าครับ Rock Simulator เกมนี้ผู้เล่นจะได้จำลองเป็นหินครับ เออไปไปไปอันดับถัดไปดีกว่าครับเกมที่หกครับ Farming Simulator ครับเกมจำลองการทำฟาร์มที่จริงจังกว่าที่คิดนะผู้เล่นจะได้ทำการปลูกพืชผักเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเก็บเกี่ยวยุ้งฉางไถนาด้วยรถการเกษตรจริงจังไม่จริงจังล่ะตัวเกมเนี่ยยังคงจัดการแข่งขัน e-sport เกือบจะทุกปีเลยนะไม่เชื่อย้อนไปดูคลิปเก่าของโซเซฟได้นะครับกับห้าเกม e-sport สุดแปลกอะครับเกมที่เจ็ดครับ Cooking Simulator ครับเกมจำลองการทำอาหารแบบสมจริงอาหารจานไหนใช้วัตถุดิบอะไรต้องปลอกเปลือกแบบไหนต้องเอาไปทำสุกก่อนหรือเปล่าเกมนี้จะทำให้ผู้เล่นได้ปวดหัวแล้วก็ฝึกฝนการทำอาหารไปในตัวกว่า แปดสิบ เมนูที่มีให้เลือกทำเลยครับเกมที่แปดครับ Bum Simulator ครับเกมนี้จะให้เราได้จำลองใช้ชีวิตเป็นคนไร้บ้านครับต้องอยู่รอดผ่านเมืองใหญ่ที่มีผู้คนมากหน้าหลายนิสัยแต่ส่วนใหญ่เรานี่แหละครับไปเกรียนเขาโดยเราทำได้ตั้งแต่สร้างที่พักอาศัยสไตล์คนไร้บ้านเอากล่องกระดาษมาประกอบนั่นนี่ต่อนั่นนั่งขอเงินดีๆหรือจะกระทืบถุงขยะหาของมีค่าหรือถ้าเปรี้ยวมากพอเลยก็เอาหมัดไปคุยกับตำรวจแล้วก็พลเมืองดีก็ได้นะเกมที่เก้าครับ Goat Simulator เกมนี้จะให้คุณได้สวมบทบาทเป็นแพะครับแพะจริงๆนะครับแบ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 บครับ ซึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้เกมนี้อยู่ได้ในหมวดหมู่เกมแนวจำลองสถานการณ์ได้ คือชื่อเกมครับ เพราะว่า gameplay นั้นค่อนข้างเบาสมองมากๆ แต่ความเบาสมองนี่แหละครับทำให้ผู้เล่นได้ปลดปล่อยแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดได้แบบชะงัดนัก เกมที่ สิบ ครับ Airplane Mode เกมนี้จะทำให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบิน นั่งเฉยๆ แล้วก็รอให้เครื่อง landing โอ้โห ซึ่งเกมจะประเคน moment ฮาๆแล้วก็ชวนหงุดหงิด แบบที่เราเคยเจอในชีวิตจริงให้ผู้เล่นได้พบเจอกับตัวเองเลย และนี่คือทั้งหมดครับของประวัติเกมแนว Simulation นะครับ จริงๆเนี่ยไอ้สิบเกมเนี่ยผมก็แถมให้นะสำหรับแนวนี้ด้วยนะครับ หลายคนถามว่าเกมแนวจีบสาวเนี่ยใช่ Simulation หรือเปล่า ต้องตอบอย่างนี้เลยว่าใช่นะครับต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเกมไหนที่มันอยู่ในดวงใจของคุณแล้วไม่ได้พูดอยู่ในคลิปนี้นะ เพราะว่าผมเอาเฉพาะแค่ moment สำคัญสำคัญมาเล่าต่อกันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเกมแนว Simulation ที่อยู่ในดวงใจเกมโปรดของคุณเลยอยากแชร์มาคอมเมนต์มาบอกโซเซฟได้เลยครับ เดี๋ยวไปนั่งอ่านเอานะ ขอบคุณมากๆเลยครับเลยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกัน